อันนั้นมันภูอะไรอะ
ภูอะไรดอยสุเทพ
ดอย ดอยสุเทพ
เออ
ดูมันมีแบบ เมฆ เต็มเลย
อืม อากาศดีมาก
ดีดิเปิดแอร์ในรถ ข้างนอกก็น่าจะร้อน สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่แล้วช้างม่อย
นะ แล้วก็ เราพามากินร้านก๋วยจั๊บนะครับร้านนี้ชื่อน.ก๋วยจั๊บอันนี้เรามาครั้งที่3แล้ว
อืม
<laughs> บอกเลยว่า
เป็นร้านลึกลับ
เป็นร้านแบบตอนแรกเราจะเข้ามาเราก็งงๆนะ
อืม
ร้านอะไรวะคือ
<laughs>
มันฉีกกฎทุกการออกแบบร้านมากๆเลยนะครับ ร้านก๋วยจั๊บร้านนี้เป็นก๋วยจั๊บที่ทำ เตาถ่านด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีตลอดทั้งวันนะคะปกติก่อนเที่ยงก็หมดแล้วถ้าใครจะมาให้มาช่วงเช้านะ
เออ ใช่ร้าน ก็มาตาม GPS เลยเนาะ
GPS ได้เลย
อ่ะน.ก๋วยจั๊บ
หรือว่าถ้าใครไม่รู้ก็ลองค้นสุเนตาเนาะสุเนตาเชียงใหม่นะคะอยู่ติดกันเลย
นะ อ่า ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกัน
โอเค
<laughs> มีต้นกล้วยกลางร้านเลยนะ เป็นไงครับ
ครับ
เอา
มีสองแบบรวมเครื่องในกับไม่ใส่เครื่องใน ถ้ารวมเครื่องในมีตับหัวใจหมูกรอบไข่รวมทุกอย่าง ถ้าไม่กินเครื่องในก็จะเป็นหมูกรอบไข่ล้วนเลือก
อ๋อ
อ่า
ได้
เอาเครื่องในสองเลยปะ
เอาเป็นรวม เออรวม
รวมทั้งสองครับ
รวมสอง อืมเสียงหมูกรอบดังเกินๆเลยครับลุง <laughs> ร้านนี้เปิดกี่โมงครับลุง
เปิด8 โมงเช้าครับผม
เปิด8 โมงเช้า
ครับ
ปกติกี่โมงหมดอะครับ
ก็ไม่แน่ครับ ส่วนใหญ่จะช่วงนี้จะก่อนเที่ยงครับ
อ๋อก่อนเที่ยงจะหมดละ
ครับผม ครับผม แต่เวลาปิดทำการปกติ3 โมงครับ
นี่ทำคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
อะไรครับ
ทำคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม วันแมนโชว์เลย
วันแมนโชเลย
เป็นตั้งแต่ผู้จัดการยันเด็กล้างจาน
<laughs> โอ้อันนี้ผมมารอบที่3อะครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจำได้ไหม
<laughs> จำได้
จำได้
มาแล้ว
มาแล้ว อืม
อืมก๋วยจั๊บเตาถ่าน
เมื่อกี้เห็น เออเห็นลงตักน้ำซุปจากเตาถ่านร้อนๆเลยนะครับ
อืม อืม
อืมน่ากินนะ
ใช่มีหมูกรอบด้วย เครื่องใน
โอ้
ดูสิ
อืม
ไข่ อ่า
ไหนชิมให้คนท่านผู้ชมดูหน่อยสิ
โอเค
เป็นไงน้ำซุป
อร่อยกลมกล่อมนะคะแต่ว่า ปกติที่เราเคยทานอ่ะมันจะเป็นน้ำซุปหวานๆแต่อันเนี้ยเป็นน้ำซุปที่ไม่หวาน
อ่า
เออไม่ใช่น้ำซุปพะโล้แล้วก็
อ๋อ
รสชาติออกเค็มๆนิดนึงคือถ้าสมมติว่า
อ่า
อาจจะเป็นรสชาติของที่นี่ก็ได้
อ่า
อืมทีนี้เดี๋ยวมาชิมหมูกรอบกันบอกเลยว่ากรอบจริง
ไม่ใช่หมูกรอบปลอมนะ
อืม
อ่า นี่เคี้ยวฟันหรือเปล่านะ
อืม หมูกรอบกรอบจริง ตาบาชิมบ้าง
อืม อร่อยเหมือนเดิมมัน เวลาที่ใช้เตาถ่านทำอาหารอะ ยังไงก็แล้วแต่มันก็ได้จะได้กลิ่นหอม
อืม
แต่นี้จะเป็นเบสกลางๆแต่ผมอาจจะชอบปรุง พริกเยอะหน่อยแล้วก็น้ำตาล นิดหน่อย ชอบรสจัดจ้านไงแต่พูดถึงว่ารสชาติน้ำซุปอะมันเป็น อ่ากลิ่นหอมอะ มันหอมอร่อย เวลาที่เราปรุงอะมันจะยิ่งขึ้นไปอีก อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก มันไม่ใช่ทุกร้านนะที่จะแบบ อร่อยอะสมมติว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านเนี่ยเขาก็ น้ำซุปไม่หอมน้ำซุปจืดๆน่ะ
อืม
เราปรุงยังไงมันก็ขึ้นยากนะจริงๆแล้ว
อืม
แต่ถ้าน้ำซุปมันดีอ่ะ เออทุกอย่างมันก็จะโอเค โอเคเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ นี่มารอบที่สามแล้วเนาะ
อืม
อืม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
เครื่องในไม่คาว ไม่มีอะไรคาวแล้วก็ หมูกรอบก็หมูกรอบจริงๆไม่ใช่หมูกรอบปลอม ถ้วยละ30 บาท
ใช่
<laughs> ถูกมาก
อิ่มอร่อย
ครับ ถ้าวันหลังนะ คุณน้องมา
ค่ะ
ว่าหิวหิวมาสั่งพิเศษ
อ๋อ
40ได้เครื่องเยอะกว่านี้
อื
<laughs>
ม
อันนี้แบบ normal ให้ normal ก่อน
normal ก่อน
ธรรมดาก่อน
โอเค
เออโอเค
มันจะมาเที่ยวหน้าเผื่อคุณหิวจัดๆเนี่ย
ครับ
คุณซัดพิเศษเลย
อืม
เต็มเต็มที่ได้ถ้วยกี่บาทครับพี่
ซัด 40
40
ถ้ามีพิเศษ พิเศษธรรมดาไม่พอมีพิเศษเพิ่มไข่ด้วยเป็น 45
โอ้
อ๋อ
ไข่เต็มเต็มใบนะ
ครับ
อืม
45 บาท
อืม
เนี่ยนะ max สุดแค่นี้
โอเค
มีลูกค้าประจำอยู่คนหนึ่ง
ครับ
มากินเขาจะสั่งซุปเปอร์จัมโบ้
ซุปเปอร์จัมโบ้ก็มี
อืม
อ่า
ค่ะ
ไม่แต่เขาเอาชามของเขามาเอง
อ่า
ขอบคุณมากครับ
<laughs> อาจามเองเลย
เออชาม big เลย
โอ
อ๋อ
ผม้คิด50 บาทแต่
ค่ะ
อย่างว่า
อ๋อ
เส้นเอ้ยเครื่องกบเส้นมันมองไม่เห็นละ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเยอะจริง
<laughs> อ่า
จัดให้ได้หมด
ใช่
เปิดมานานแล้วยังคะเนี่ย
ก็3 ปีกว่าครับ
อ๋อโอเค
ครับก่อนโควิดรอบแรกระยะหนึ่ง
อืมค่ะ
อืม
เมื่อก่อนสนุกครับนักท่องเที่ยวเยอะ
ใช่ใช
อ๋อใช่ใช่ครั่บ
แต่พอโดนโควิดเข้ามาก็เราก็ประคองตัวได้เรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
อืม
เพราะว่าดีอย่างเราไม่มีค่าเช่าเนาะ
ครับอ๋อมันเป็น
ค่ะ
อืม
บ้านพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เราไม่มีค่าเช่าเราก็เปิดในบ้านและ
อ๋อ
ค่ะ
เราก็คิดราคาไม่แพงด้วย
อ่าใช่ใช่เพราะถ้าบางที่เนาะมีค่าเช่าก็แบบขึ้นราคาอาหารสูงไปเลย
ใช่ ใช่แล้วก็
ค่ะ
ราคาเราถูกแต่เครื่องเราไม่ได้น้อยตามราคา
อืมแถมอร่อยด้วย
อ่าฮะเราก็ให้
อ่า
ยุติธรรมไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ครับ
ค่ะ
ปรุง น้ำต้มกระดูกล้วน
อืม
โกสุรสแพงใช่ไหมครับ
ๆไม่หรอก
<laughs>
สูตรอันนี้สูตรดั้งเดิมเลยนะเพราะว่าสมัยก่อนของคุณย่า
อ๋อ
อืม
นี้
อ๋อครับ แล้ว
ดั้งเดิมเขาไม่ใช้ผงชูรสทำอาหาร
ไอ้ผมพูด ผมพูดหยอกเฉย
แซว
อ๋อไม่อีกอย่างฝีมือล้วนๆ
<laughs> อ่าค่ะ
อ่า <laughs> ล้วน
ใช่
อร่อยจริง
พูดตรงๆนะทำตามใจชอบผมเอง
ๆอ่า
อ๋อ
หัวใจมันเรียกร้อง
ค่ะ
อ้าวคุณน้อง
ฮะ
ผมเก็บเศษวัสดุมาทำนะไอ้โรงเนี้ย
อืม
เป็นโรงเก็บเศษไม้เศษ
อ
อืม
วัสดุ
ืม
ครับ
และไอ้พวกไม้พวกนี้ก็คือเศษวัสดุที่เก็บอยู่ในโรง
ค่ะ
ครับ
ผมมาถึงผมคือพูดง่ายๆมีแค่เสาสี่ต้นอ่ะ
อือหือ
กับหลังคา
อ่า
ผมก็มาปะ
อ๋อ
ตัด
ครับ
ปะเอง
ค่ะ
ตกแต่งเองแล้วก็พยายามอนุรักษ์เดิมๆไว้ให้มัน
อืม
แล้วก็ motivate นิดหน่อย
ค่ะ
ให้มัน
แต่เดี๋ยวนี้คนก็ชอบเยอะนะอะไรที่เป็นวินเทจแบบเนี้ยที่ร่วมสมัย
อ่าฮะอ่าฮะเผอิญเผอิญโดนใจ
ค่ะ ใช่
อืม
ครับผม
วัยรุ่นชอบแบบนี้
ผมก็ทำแบบเรียบๆง่ายๆเพราะว่ามันเนาะ
อือฮึ ค่ะ
พูดตรงๆอีกอย่างอีกเหตุผลหนึ่งคือภาวะเศรษฐกิจด้วยทำให้เราต้องประหยัดการลงทุน
อ่าใช่ อือหือ
<laughs> ครับ
ลงทุนน้อยที่สุดครับ
อ่า
ค่ะ
นั่นแหละโอกาสเชิญนะครับมาเช้าๆอย่างเงี้ยดีครับคุณน้อง
ได้เลย
ครับ
อืม
ได้กินแน่นอน
ครับก็มาตอนบ่ายกลัวกลัวกลัวมันหมด
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> ก็ไม่ทัน
ผมก็ไม่กล้ารับรองบางคนเกรงใจมากสี่ห้าเที่ยวกว่าจะได้กิน
อืม โอเค ไปเรา
ขอบคุณ
อืม
ก็
มากคร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ